สวัสดีครับ กลับมาพบกับ พ่อเต้รีวิว กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับจะเป็นคิวของหูฟังตัวนี้ครับทะแดน soundpeats Sonic นะครับผมก็หูฟังตัวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งหูฟังจากแบรนด์ที่ เป็นขาประจำในกลุ่มหูฟังราคาที่ไม่ได้แพงมากนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือหูฟังตัวนี้เนี่ยได้รับเสียงตอบรับจากนักรีวิวนะครับทั้งไทยทั้งเมืองนอกเนี่ย feedback ดีมากๆเลยนะครับ ไปดูใกล้ๆกันครับเดี๋ยวเราจะมาดูใกล้ๆกันครับ เดี๋ยวเริ่มจากดูที่กล่องก่อนนะครับผม กล่องนะครับดีไซน์ก็จะ อ่าประมาณนี้นะโอเคแล้วก็เดี๋ยวเปิดด้านในให้ดูนะครับ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ใส่หูฟังมานะครับ ตัวหูฟังจะมีตัวสติกเกอร์แปะตรงแถบ ทองแดงมาด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้แบตมันชาร์จไฟเข้าไปนะครับผม แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นคู่มือ แล้วก็กล่องอุปกรณ์อยู่ตรงนี้ครับ โอเคนะครับ ถัดจากการดูกล่องมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูที่ตัวหูฟังกันครับผมทางด้านของตัวหูฟังเนี่ยต้องบอกว่า ดีไซน์ของเขาเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างสวยงามเลยนะ คือ ส่วนตัวของพ่อเต้เนี่ยชอบสีของมันมากๆเลยนะครับ พอชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C เรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาชาร์จมีไฟติดตรงนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ ตัวหูฟังนะครับ เปิดออกมามีไฟติดก็จริง แต่ว่าตัวหูฟังไม่ได้ activate ทันทีที่เปิดนะครับ ต้องดึงตัวหูฟังออกมาก่อน แล้วก็ที่น่ารักมากๆเลยนะครับ คือมีไฟแบตเตอรี่ indicator ครับ ซึ่งไอไฟเขียวๆตะกี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนสีไปตามสถานะแบตครับผม โอเคนะครับ ดูคร่าวๆกันมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังรีวิวกันดีกว่าครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยนะครับผม การสวมใส่นะครับมีความกระชับในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือกระชับดีเลยทีเดียวเวลาวิ่งเนี่ยไม่หลุดแน่นอน เพียงแต่ว่าเวลาใส่ไปสักพักเนี่ยจะมีอาการเจ็บขอบหูด้านในบริเวณนี้นะครับผม อาจจะเพราะว่าดีไซน์ของหูฟังเนี่ยมันไปเบียดกับขอบหูตรงนี้มากเกินไปหน่อยนะครับ เวลาใส่นานๆ มันก็จะมีอาการเจ็บนิดนึงครับ ถัดมานะครับตัวนี้เนี่ย ระบบสั่งงานของตัวนี้ไม่ได้เป็นระบบสัมผัสนะครับ เป็นระบบปุ่มกดธรรมดา ซึ่งถ้าเกิดใครที่ซีเรียสนะครับกับเรื่องระบบสัมผัสเนี่ย ส่วนตัวคิดว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะขัดใจใครหลายๆคนเลยครับผมฟังก์ชันตัวปุ่มกดของตัวนี้นะครับสามารถเพิ่มลดเสียงจากตัวหูฟังได้โดยตรงเลยครับ ตัวหูฟังตัวนี้นะครับเมื่อเชื่อมต่อกับมือถือแล้วนะครับจะมีไฟติดอยู่ที่หูฟังนะครับ ซึ่งเด่นมากๆขัดใจพ่อเต้มากๆนะครับ เพียงแต่ว่าไอ้ไฟตัวนี้เนี่ยจะดับไปเมื่อเรากดเล่นเพลงครับ แต่ถ้าเกิดเรากดหยุดเพลงเนี่ยไฟก็จะติดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ อีกหนึ่งข้อดีของการใช้งานของตัวนี้นะครับก็คือตัวนี้เนี่ยมี Gaming Mode ด้วยนะครับ ซึ่ง Gaming Mode เนี่ยต้องบอกว่าสามารถใช้งานได้จริงด้วยครับ ปิดท้ายด้วยกันน้ำนะครับ เจ้าตัวนี้มีระบบกันน้ำนะครับอยู่ที่ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า นะครับสำหรับใครที่ใส่ออกกำลังกายเนี่ยก็ ไม่ต้องกังวลเรื่องละอองน้ำเข้าได้เลยครับ แต่ว่าไม่แนะนำให้ใส่อาบน้ำนะครับ ลืมบอกคะแนนไปนะครับสำหรับหัวข้อแรกการสวมใส่และการใช้งานนะครับ เจ้า SoundPeats Sonic ตัวนี้นะครับได้ไป สามจุดแปด คะแนนครับผม หลักๆก็จะหักคะแนนในเรื่องของ ปุ่มกดที่ยังเป็นปุ่มกดธรรมดานะครับ ไม่มีชาร์จไร้สายนะครับ แล้วก็ไฟติดนะครับ หงุดหงิดมากๆเลย หัวข้อที่สองนะครับ เป็นเรื่องของการเชื่อมต่อครับสำหรับหัวข้อนี้เจ้าตัว SoundPeats รุ่นนี้เนี่ยได้ไป สี่จุดหนึ่ง คะแนนครับ ตัวนี้ทำงานในแบบ Dual Mode ได้แล้วนะครับ Dual Mode ก็คือไม่มีหูฟังข้างใดเนี่ยเป็นหูฟังข้างหลักหรือข้างรองนะครับ สังเกตได้ง่ายเมื่อตอนเรา pairing หูฟังกับมือถือเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะไม่มีคำว่า L แล้วก็คำว่า R ต่อท้ายนะครับผม ก็คือ pairing แค่ชื่อเดียวเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งสองข้างเลย แล้วก็สามารถใช้แบบโมโนได้อย่างอิสระด้วยครับ การเชื่อมต่อหูฟังตัวนี้นะครับเป็น Bluetooth ห้าจุดสอง แล้วนะครับ ก็คือใหม่ล่าสุดแล้วก็ให้ความเสถียรที่ดีมากๆเลยครับ เรื่องถัดมาที่จะพูดกันนะครับก็คือการดู YouTube นะครับแล้วก็เล่นเกมสำหรับ YouTube นะครับต้องบอกว่ามี delay หน่อยๆนะครับในแบบที่ถ้าเราไม่จับผิดมันมากๆเนี่ยก็แทบจะไม่สังเกตเห็นมันเลยครับผม แต่สำหรับการเล่นเกมถ้าไม่เปิด Gaming Mode ต้องบอกว่า delay ยังค่อนข้างชัดเจนอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าเมื่อเราเปิด Gaming Mode แล้วเนี่ย delay เนี่ยมันก็อยู่ราวๆหนึ่งร้อย ปลายๆถึง สองร้อย เอ็ม เอส ครับผม ซึ่งส่วนตัวอยู่ในระดับที่ต้องบอกว่ามี delay แต่ว่ารับได้สำหรับการเล่นเกมครับ เดี๋ยวเราไปดูทดสอบ delay กันครับผม สำหรับหัวข้อที่สามนะครับ เราจะมาพูดกันในเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับ หัวข้อนี้พ่อเต้ให้คะแนนหูฟังตัวนี้ไป สี่จุดสอง คะแนนครับผม สี่จุดสอง คะแนนเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นคะแนนที่เยอะมากๆนะครับสำหรับพ่อเต้ อันไหนก็ตามที่เกิน สี่ คะแนนขึ้นไป ถือว่าเป็นคะแนนที่เยอะมากๆแล้วสำหรับพ่อเต้นะครับ เพราะว่าพ่อเต้จะไม่เคยให้อันไหนเนี่ยน่าจะยังไม่เคยมีเลยนะครับ อันไหนที่ได้เกิน สี่จุดห้า เลยครับ เริ่มกันที่เรื่องเบสนะครับเบสเนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มี Impact ที่ค่อนข้างโดดเด่นในระดับหนึ่งเลยทีเดียวครับ เบสเด่นอย่างเดียวไม่พอนะครับสำหรับเสียงสูงของเจ้าหูฟังตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาทำเสียงสูงได้เด่นมากๆนะครับ แล้วก็ เวลาที่เสียงเนี่ยมันไล่ไล่ระดับขึ้นไปสูงมากๆเนี่ยเสียงของคลื่นความถี่สูงๆเนี่ยไม่มีอาการสั่นหรือว่าเสียดหรือว่าบาดหูเลยแม้แต่น้อยครับถึงแม้ว่าเจ้าหูฟังตัวนี้จะทำเบสกับเสียงสูงได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ เสียงกลางเนี่ยมันดู drop ลงมานิดหนึ่งนะครับผมเหตุผลหลักๆเนี่ยส่วนตัวพ่อเต้คิดว่าพอเขาดันเจ้าตัวเสียงสูงกับเสียงต่ำขึ้นไปมากๆเนี่ยมันทำให้เสียงกลางเนี่ยมันโดดเด่น น้อยลงไปหน่อยนะครับ แต่ถึงยังไงนะครับ เสียงกลางของเขาก็ยังมีความใสแล้วก็ความเด่นในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ได้ถึงกับแย่มากซะทีเดียวครับ ปิดท้ายในเรื่องของเวทีเสียงนะครับ ต้องบอกว่าเวทีเสียงของเจ้านี้เนี่ยอยู่ในระดับกลางๆนะครับผม เพียงแต่ว่า เขาสามารถจัดระเบียบแล้วก็จัดการรายละเอียดของเครื่องดนตรีต่างๆเนี่ย ทำให้เราเนี่ยสามารถแยกแยะทิศทางแล้วก็ประเภทของเครื่องดนตรีเนี่ยได้ดีมากๆเลยครับ ถัดจากเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับ ต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องไมค์นะครับสำหรับในหัวข้อไมค์ตัวนี้นะครับพ่อเต้ให้คะแนนไปที่ สองจุดเก้า คะแนนครับคำจำกัดความของไมค์เจ้าตัวนี้ น่าจะมีแค่ สองคำนะครับ ซึ่งก็คือห่วยแล้วก็ฟังยากนะครับผม เพราะว่าเนื่องจากว่าโทนเสียงที่เข้าไปเนี่ยมันเป็นโทนเสียงที่ค่อนข้างฟังยาก แล้วก็ตัวหูฟังเองเนี่ยเขาดูดเสียง surrounding เนี่ยมากเกินไปนิดนึงครับทำให้เวลาสนทนาเนี่ยคู่สายของเรามักจะรำคาญกับสิ่งที่เราพูดออกไปครับ จะมาฟังพ่อเต้อธิบายอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูทดสอบกันดีกว่าครับ
สวัสดีครับที่การทดสอบไมโครโฟนในการใช้คุยโทรศัพท์ของหูฟัง SoundPeats Sonic นะครับผมตอนนี้ ก็จะอยู่บริเวณนอกตัวบ้านนะครับอยู่บริเวณริมบ่อปลาทุกคนก็จะได้ยินเสียงของน้ำพุบ่อปลานะครับแล้วก็ออกซิเจนที่ปล่อยเข้าไปในบ่อปลานะครับ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันที่ลมพัดค่อนข้างเบานะครับผม ต่อไปนี้นะครับก็ได้การทดสอบไมโครโฟนด้วยการพูดประโยคที่กำหนดไว้ สามรอบด้วยกันนะครับ ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก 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 โอเคครบสามรอบแล้วนะครับผมเพื่อนๆ คิดว่า เจ้าตัวไมโครโฟนที่ใช้คุยโทรศัพท์ของหูฟังรุ่นนี้เนี่ยใช้งานได้ดีแค่ไหนนะครับเป็นยังไงบ้างครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ครับผม
ไปทดสอบไมค์กันมาแล้วนะครับ เรื่องถัดมาที่พ่อเต้จะพูดถึงเนี่ยเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ครับผม สำหรับหัวข้อแบตเตอรี่ของเจ้าหูฟังตัวนี้พ่อเต้ให้ไป สี่จุดสาม คะแนนครับ ต้องขอชื่นชมนะครับแบตเตอรี่ของหูฟังตัวนี้เนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับ สี่จุดสาม คะแนนเนี่ยน่าจะเป็นคะแนนที่เยอะที่สุดเท่าที่พ่อเต้เคยให้หูฟังราคาถูกมาแล้วนะครับในเรื่องของแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับแค่ในตัวหูฟังเพียวๆนะ คือหมายถึงแค่ตัวเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ใช้ฟังได้ สิบสอง ชั่วโมงครับ สิบสอง ชั่วโมงเนี่ยเกิดจากการที่พ่อเต้ทดสอบเองนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วตามสเปคเนี่ยเขาเคลมไว้ที่ สิบห้า ชั่วโมงครับ เมื่อรวมกับกล่องชาร์จแล้วนะครับ เจ้าหูฟังตัวนี้นะครับใช้ได้เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแน่นอนครับ ก่อนจะไปเข้าสรุปกันนะครับพ่อเต้ทำคลิปรีวิวต่างๆนะครับลง YouTube เพราะว่าอยากได้ยอด Subscribe ให้ถึง หนึ่งแสน ซับนะครับ เพื่อที่ว่า จะได้โล่เงินจากทาง YouTube ครับ เพราะฉะนั้นฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ที่สำคัญมากๆนะครับ ฝากกด subscribe ให้กับพ่อเต้ด้วยนะครับ เพื่อที่พ่อเต้จะได้โล่เงินกับเขาสักทีครับ โอเคนะครับ มาฟังสรุปกันนะครับ คะแนนรวมของหูฟังตัวนี้เนี่ยพ่อเต้ให้ไป สามจุดเก้า คะแนน เกือบ สี่ คะแนนเลยนะครับ เพียงแต่ว่าพอมันเป็นปุ่มกดแบบธรรมดานะครับ แล้วก็ไม่มี wireless charge ด้วยเนี่ย มันก็เลยถูกหักคะแนนส่วนนั้นไปสักนิดนึงนะครับ รวมไปถึงเรื่องไมค์ห่วยด้วยก็โดนหักคะแนนเหมือนกันครับ สรุปง่ายๆนะครับ หูฟังตัวนี้เป็นอีกหนึ่งหูฟังคุณภาพดีนะครับ โดดเด่นมากโดยเฉพาะในเรื่องของเสียงนะครับผม ข้อเสียหลักๆเลยนะครับ ก็คือเรื่องของปุ่มกดแล้วก็ไมค์นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะซีเรียสก็คือเรื่องที่เปิดฝาแล้วหูฟังเนี่ยไม่ได้ activate อัตโนมัติครับ สำหรับราคาของเจ้าตัวหูฟังตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มีประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีด้วยนะครับ ถึงแม้หลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยราคามันเกือบออกแบบ เอ่อเกือบแพงไปนิดนึงนะ เกือบเกือบพันสามเลย เพียงแต่ว่าส่วนตัวส่วนตัวพ่อเต้มองว่าเป็นหูฟังที่ คุณภาพเสียงกับราคาเนี่ยค่อนข้างจะสอดคล้องกันนะครับผมก็คือในราคา พันสามร้อย นะครับ จ่ายแล้วเราเราได้คุณภาพเสียงขนาดนี้เนี่ย ส่วนตัวพ่อเต้คิดว่าเป็น ราคาที่พ่อเต้จ่ายได้ครับสำหรับรีวิวในวันนี้นะครับก็ต้องจากกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมฝากกด subscribe ให้ให้พ่อเต้ด้วยนะครับ อยากได้ หนึ่งแสน ซับครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณมากครับ